ได้พายกันนมำเสการพระรัตนตรัยแล้วต่อไปให้ตั้งกายให้ตรงทำองจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเว้ลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้น ให้ใจออกยาวหรือสั้นให้พยายามรู้อยู่ทั้งนี้พฤตอการควบคุมสติสัมปชัญญะด้วยการเจริญสมาธิจิตมีความสำคัญอยู่ก็คือหนึ่งศีลบริสุทธิ์คํามาศีลบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่จะมานั่งบริสุทธิ์แต่เฉพาะเวลาที่เจริญสมาธิต้องบริสุทธิ์ตลอดการ รายการที่สองมิยามควบคุมกำลังใจให้รู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่และการควบคุมกำจใจกำลังใจก็ควรจะให้จิตส่งอยู่ในได้ของกุศลตลอดเวลาอย่างที่เราส่งศีลเราสมาทานสีนการกำหนดสติสมัจฉญา ก็พยายามให้รู้อยู่ว่าเวลานี้สิ่งของเราบริสุทธิ์หรืวอว่าบกพร่องหรือว่าขาดหรืวอว่าเศร้าหมองพยายามทำลายเหตุที่ทำให้สิ่งขาดและบกพร่องและเศร้าหมองให้หมดไปสร้างกำลังใจให้อยู่ในอารมณ์ของีลควบคุมศิลได้ปกติอย่างนี้ที่ว่ามีสมาธิในด้านศีลานุสติกรรมฐาน เม่อยามสงัดถ้าเราจะทำจิตสรงฌานเนว่องวิยามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกนี่เป็นของสำคัญอย่างยิ่งจงคิดไว้เสมอว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องอื่นเป็นเวลาที่รวบรวมกำลังใจคิดเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นกุศลเท่านั้นสำหรับการจะฝึกจิตให้เป็นชานให้จิตมีกำลัง นั่นก็คือการรู้ลมเข้าลมออกเวลาให้ใจเข้าภาวนาว่าพุทธนึกเอาในใจเวลาให้ใจออกนึกว่าโททส่งอารมณ์อยู่อย่างนี้จงกว่าจิตไม่สามารถจะคุมได้เมื่อผูสร้างจริงๆก็เลิกเสียเวลาหลังทำใหม่ใช้เวลาควบคุมกำลังใจให้ทรงสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ปรานวาระเราสามนาทีห้านาทีสิบนาทีเป็นพอแต่ถ้าได้ดีกว่านี้มากใช้เวลาได้มากกว่านี้ก็เป็นการดีแต่ว่าจะจิตฟุ้งซ่านจริงๆบังคับมันอยู่ก็ต้องเลิก,ก็เป็นการยึดจุน่นี่เป็นการเจริญสมถะในตอนตอน้นแต่ว่าคำว่าตอนต้นในที่นี้ก็มีผลถึงพรม,มโลกไม่ใช่ของเบา นี่สำหรับนักปฏิบัติใหม่หรือว่านักปฏิบัติเก่าก็ต้องทำสม่ำเสมอกันใหม่หรือเก่าไม่ทราบแต่การคุมอารมณ์ลมห้ใจเขาออกมีความสำคัญแม้แต่องค์สมเด็จพระกรวันพระสัมมาสัมพุทธเจ,จา้าสวทรงตัดว่าสาลีบุตธะดูก่อนสาลีบุตร <c oughs> เราเองก็เป็นผู้มากผู้ดนนาปาโนสติ ก็หมายความว่าพระองค์เองเป็นผู้ได้เจ้าแล้วก็ทรงนึกถึงลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาเออกายกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกจกตอิต <c oughs> ทรงฌานได้แนบสนิทและสามารถระง,งับกยายสังขารท่ทุกเวทนาทางกายเสียได้นี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับต่อไปนี้ก็จะขอพูดต่อและกรรมฐา,าน คืนที่แล้วเมื่อคืนที่แล้วเรามาพูดทิ้งจังหวะไว้ถึงพระน,นาคามีเพียงเล็กน้อยสำหรับพระน,นาคามีนี่ต้องทำกำลังสมาธิสูงหน่อยที่เรียกนว้วาอธิจิตติสิขาด้วยความจริงถ้าเราปฏิบัติกันมาตั้งแต่ตน้นผ่านพรสูนดาบันผ่านพระสกิทาคามี ด้วยการขยัก้าวไปสู่พระอนาคามีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่หนักเพราะว่าเราปรับปรุงกําลังใจเข้ามาเป็นลาดับไม่ใช่อักอก,ก็ยังโตก็มาถึงครบรัฐพระนาคามีเลยทีเดียวตอนนี้สําหรับพระอนาคามีก็มีสติบั่นคงเรียกว่าเมธิทิตจิสิกขามีสภาบารทิริ่งแต่ว่าใช้ปัญญาปานกลาง สำหรับด้านวิปัสสนานไม่หนักอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอันดับแรกกับพิจารณาขันห้าคือร่างกายได้รูรูปจารนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรียกว่าร่างกายของเรารวมความาร่างกายง่ายดีเมื่อร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ในร่างกายที่เรามีอยู่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์อย่างนี้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเรื่องพิจารณาไม่ใช่นึกเอาอย่างนี้เฉยๆถ้านึกอย่างนี้เฉยๆมันก็เป็นนกแก้วนกคนทองเกินไปใช้ไม่ได้ไม่มีผลกลายเป็นสมบ,บัตาไป <c oughs> นี่การใช้ปัญญาพิจารณาก็พิจารณาดูว่าร่างกายที่บอกไม่ใช่เนน nights, ราไม่ใช่พวกเรามันเป็นยังไงถ้ามัวร่างกายแป็น er ิจจงมันไม่เที่ยงนั่งนึกหาความไม่เที่ยงให้พบความจริงก็ไม่น่าจะทิมบายกันเคยเป็นเด็กเคยเป็นหนุ่มเป็นสาวกลายมาเป็นคนแก่นี่มันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงมันอยู่ตามสภาพเดิม ใช้ปัญญานะเวลานี้มันน้อยไม่ใช่จะมันนั่งไล่เบี่ยกอะะทุกอย่างมันดูที่มันทําไมจะไม่เที่ยงผมเคยขาวเคยดํามันก็กลับขาวสายตายาวก็กลับสัน้นฟันดีๆมันก็โยกก็โครงก็ป่วยก็เสียว <c oughs> ดีไม่ดีมันก็หักร่างกายเคยกระปรีกก้กระเป่าห่อใสก็สุดโสม เรีเร่ยวแรงเคยดีก็สุดส่มไปความจำสมัยความเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวความจำดีแก่ก็ลืมเลือนนี่สนแสดงว่าสภาพร่างกายมันไม่เที่ยงนี้ถ้ามันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเราไปยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราคิดว่ามันจะต้องเที่ยงมันจะต้องทรงอยู่ในมากเมื่อเมื่อมันเคลื่อนไปอย่างนี้เราดึงมันไม่ไ,มได้ใจมันก็เป็นทุกข เป็นอนุว่าร่างกายถ้าเรายึดถือมันก็เป็นปัจจัยของความเป็นทุกข์นี้เราก็มานั่งทุกข์ว่าไอ้ทุกข์นี่มนเกิดมาจากไหนทุกข์เกิดมาจากตัณหาคือความอยากอยากท้มันทรงอยู่ไม่อยากให้มันเคลื่อนที่ยังไม่ได้มาอยากทำมันได้ก็มาเนื่อร่างกายเรามีกําลังน้อยเป็นคนผอมเราอยากกวน อ้วนเกินไปอยากผอมตอนนี้มันไม่อ้วนสมความปรารถนาแลือมันไม่ผอมสมความปรารถนามันก็ลําบากใจทานที่ดีก็ปล่อยมันถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่เกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะสุดโทรมก็เชิญสุดโทรมมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ตามใจมันไม่เป็นเรื่องของมันมันจะตายก็เชิญ ถ้ามันตายไปคราวนี้เราไม่ต้องการมันอีกว่าไว้เจ้านี่มันเป็นทางแห่งความทุกข์เป็นตัวนํามาแห่งความทุกข์เราไม่ควรปรารถนาเราปรารถนาอย่างเดียวคือพระนิพพานไอ้คําว่าพระนิพพานีนความจริงเราไม่คล่องมีอารมณ์คล่องยึดเหนียวเป็นอารมณ์มาตั้งแต่เริ่มต้น มีการถึงพระอน,นาคามีจะย,ยึดวิญพา์เป็นอารมณ์มันก็เป็นของง,ง่ายๆพราะมันชินมาแล้วแล้วทำบัญญาใ่นเหนือขึ้นไปนิดนอกจากเจนนาวิปสัสสนาญาในข้อนี้นี่พูดแต่โดยย่อเวลาจำกัดนี่เราก็หันมามองดูว่าพระอน,นาคามีนะ่ต้องตัดการมาชันทะได้เด็ดขาดความรู้สึกในเทศไม่มี มีเป็นผู้มีอสุจิอันเหือดแห้งแล้วถ้าเราเป็นผู้ชายจะจับกายผู้หญิงหรือเป็นผู้หญิงจะจับกายผู้ชายมีการสัมผัสสิ่งกันและกันจะไม่มีความรู้สึกในเพดเลยมันมีสภาพเหมือนกับเราจับวัตถุธรรมดาอน,นาคามีต้องมีอารมณ์อย่างนี้นีการที่ทำให้มีอารมณ์อย่างนี้มันยากไหม เราก็ไล่เดียไปถึงพระสกิทาคามีเราเริ่มต้นทำมาแล้วเงื่อนทั้งความรู้สึกประเภทนี้เบาบางลงไปการผ่านสกิทาคามีเนี่ยนะมันเบาลงมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวกว่าให้มันเตียนลงไปเท่านั้นนี่วิธีเบาทำยังไงวิธีทีวกวงง่กว่าให้เตียนทำยังไงกว่าให้เตียนเราก็ต้องหันไปดูสมถภาวนา นี่เรื่องสมถภาวนานี่แม้แต่พระอรหันต์่างก็ยังใช้อยู่จะไปนั่งฟังพวกบรรดาทั้งหลายที่บอกว่าสมถะไม่มีความหมายต้องวิปัสสนาไม่ได้นี่เป็นอันว่าไม่รู้ว่าอะไรคือสมถะไม่รู้ว่าอะไรเปอนวิปัสสนาสมถะคือตัวสมาธินักปฏิบัติจริงๆทั้งศีลต้องบริสุทธิ์อยู่เสมอสมาธิต้องทรงตัววิปัสสนาญาณต้องแจ่มใส สามรายการนี้เราจะแยกกันไม่ได้แต่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่มีผลมีการจะทำลายกามราคะเราก็ต้องใช้สก,กายทิฏฐิสก,กายทิฏฐิเห็นว่าอันตรภาคร่างกายนี้มันเป็นแต่างานการสามิบสอง <c oughs> มันไม่มีสภาพเป็นแท่งทิ ที่เราเรียกกันว่ากายมันแบ่งส่วนออกเป็นหัวบ้างเป็นแขนบ้างเป็นขาบ้างเป็นตับไตไส้ปอดที่บ้างเป็นม้ามที่บ้างเป็นเลือดเป็นเนื้อสบ้างความจริงมันมีส่วนๆเราเป็นสามร้อสองส่วนในมืมันร่างกายมันไม่เป็นแท่งทิพมันเป็นส่วนให้การเป็นส่วนเป็นชิ้นเป็นตอนนี้เข้ามาต่อกันเข้ามานี่ พอสมสรีเข้าเปเรีนร่างมันก็จีว่าไม่ใช่ของแน่นอนไม่มีการคงทนถ้าการส่วนใดส่วนหนึ่งอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันสุดโทรมนั่นหมายถึงว่าความทุกข์มันจะต้องเกิดก็เพราะว่าเมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งมาสุดโทรมอาการทําลายตัวมันก็เริ่มขึ้น หมายถึงว่าการป่วยไข้าไมาสบายมันจะเริ่มร่างกายจะไม่ทสรงปสกติปกติมันจะเริ่มขึ้นนี่เราไปมองดูทีว่าไอ้ก,การร่างกายที่แบ่งเอาไปสามหิบสามส่วนอันสี้สามหิบสองก็ตามถ้าเติมมัตะเกะมัตะลุงคังมันสมองเข้าไปอีกทั้งแบ่งเป็นสามว่าชิ้นไหนบ้างมันสะอาด เน่ตอนไหนบ้างมาสะอาดไม่มีสภาพทุกอย่างมันสกรปรกไปหมดร่างกายของคนก็มีสภาพเหมือนซากศพนี่เป็นบวกกรรมฐานสองอย่างท่านสมถะะวิปสสนาไอ้ซากศพที่มันตายไปแล้วน้ำเหลืองออกมาน้ำเลือดนำเหลือ,ลองน้ำหนองไหลเหม็นกลิ่นเหม็นคลุง ถ้าการสภาพการอย่างนี้มันมีมาเมื่อคนตายแล้วมันมีเมื่อคนยังไม่ตายใช้ปัญญาดูให้พิจารณาดีจะปรากฏว่าไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีถ้าเรายัางไม่ตายหรือว่าคนอื่นยังไม่ตายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันมีอยู่อยู่ในร่างกายแต่ที่ว่ามันยังไม่หลั่งไหลไม่ปรากฏก็ยังมีวิญญาณละธาตุ เป็ดวงจิตที่เข้ามาเสียงสถิตอยู่ในร่างกายเป็นตัวควบคุมเขาไว้สั่งให้บรรดาเวทาสต์ทั้งหลายควบคุมสิ่งกสิทธิทั้งหลายเหล่านี้ไม่ให้หลั่งไหลออกมาตอนนี้พอตายแล้วจิตมันออกไปจากร่างหาตัวควบคุมไม่ได้เมื่อร่างร่างกายตายลงไปธาตุไฟสลายตัวร่างกายวยน่ เมื่อธาตุไฟสลายแล้วธาตุลมก็สลายหมายความความจริงธาตุลมสลายก่อนธาตุลมไม่มีที่ไหนถ้าไม่มีอากาศไม่มีลมจุดไฟไม่ติดไฟดับเมื่อลมหมดไปไฟดับเหลือแต่ธาตุน้ำกับธาตุดินไอตัวน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปัสสาวะอะไรพวกนี้น้ำลายเป็นตัวธาตุน้ำที่ของที่แข,ข็งแข็งในร่างกายเป็นธาตุดิน มันก็ละไา้ดามก็ละลายดินเมื่อที่แรกน้ำละลายดินไม่ได้ก็มีไฟก็เป็นเครื่องอบอุ่นให้ดิงกับน้ำมีการส่งตัวพอบระคับระครองกันไว้ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปแต่ขณะที่มีไฟก็ต้องมีลมสำหรับพัดเลี้ยงไฟให้ส่งตัวนี่พอตายไปแล้วธาตุไฟธาตุลมหายไปเดี๋ยวถ้าธาตุดินงกับธาตุน้ำที่เป็นสติวกัน น้ำก็ละลายดินเมื่อดินสลายตัวไม่สามารถที่ต้านทานกันได้มีความอ่อนเปียกมากขึ้นผลที่สุดน้ำก็ซึมออกจากกายน้ำส่วนนี้ที่เราเรียกว่าน้ำเลือดทำเหลืองน้ำหนองส่งเป็นเหมิงคลุ้มออกมาจากกายเพ้ะท,ทำไมมันจึงเหม็นก็เพราะขอใ,ให้ร่างกายเราทั้งหมดร่างกายของคนอื่นทั้งหมดมันมีสภาพสกปรก ถ้าเรายังไม่ตายเราจะพิจนารณาได้ว่าภายในของร่างกายมีแต่ความสกปรกทั้งหมดคือว่าน้ำลายของเรานยามปกติเรากลืนกินได้อยู่ในปากได้แต่ว่าพอพูดออกมาจากปากแม้แต่มือของเราเองก็ไม่กลา้าที่จะไปแตะน้ำลายเพราะอะไรเพราะาเห็นว่าน้ำลายสปกปรกแล้วถ้าจะถามว่าน้ำลายมาจากไหน ก็มาจากภายในร่างกายเขาเองเรือน้ำลายที่มันมาจากภายในร่างกายเขาเองน้ำน้ำลายสะอาดหรือว,ว่าสกปรกนี่ส่วนหนึ่งที่เรารังเกียจกันมากก็คือจาระ,ะปัสสาวะถ้าหลังไหลมาจากร่างกายแล้วเรารังเกียจจะว่าจะมือเข้าไปแตะเลยหน้าก็ไม่อยากจะหันเข้าไปมองเพราะมันมีสภาพอย่างไง นี่เราก็ดูว่าจะรับปัสสาวะที่มันหลังล่งไหลแล้วมันจะร่ายกายนั่นมันมาจากไหนละ่ะมันอยู่ในกายเราหรือว่าอยู่ในกายของคนอื่นมันออกมาจากกายเราเองให้กายเราก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกนี่กายของคนอื่นเป็นยังไงสภาพกายของเราเป็นยังไงสภาพกายเขาคนอื่นก็เป็นเช่นนั้นนี่สําหรับสกักวกายกัตาลุสติมี งาสุภกรรมฐานนี้สำหรับพระนาคามีต้องพิจรารณาควบคู่คกันไปกับสก,กายทิฏฐิพิจารณาให้จิตทรงตัวไม่ไม่ใช่แบบเรนั่งหลับตาเปล่งน,นะกลางวันกลางคืนตื่นอยู่หลับอยู่หลับตาอยู่ทําให้มีจิตเสมอกันเห็นสภาพต่างความเป็นจริงมองเห็นคนพับ ให้เห็นทะลุเข้าไปทั้งภายในเลยจิตนึกเห็นเข้าไปภายในว่าคนทุกคนเต็มไปด้วยความสุขสงบและคนทุกคนเต็มไปด้วยความทุกคนทุกคน,กคนหาความสุขไม่ได้ทุกเพื่อความหนาวความร้อนความหิวความกระหายพวกพรองการป่วยไข้ไม่สมบายการสุดทรงของร่างกายมีความปราทถนาไม่สมหวังมีความตายไปในที่สุด ทุกเพื่อประกอบผิดกายงานทุกอย่างนี่มันทุกทั้งหมดมันเป็นตัวทุกข์นอกจากทุกแล้วมันก็ยังจะมีสกปรกเสียอีกแต่นี่เราจะพึงปรารถนาอะไรกับร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกร่างกายที่หาความเที่ยงแทนนน้แน่นอนไม่ได้ค่อยๆใช้ใจพิจารณาวนมาวนไปอยู่อย่างนี้ พยายามให้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ให้จิตไม่รู้ซึงถึงความเป็นจริงไม่ใช่นึกเล่นๆนึกจริงๆนึกถึงตัวเราทุกวันแต่เห็นตัวเราแล้วไม่เห็นคนอื่นง่ายเมื่อตัวเรานี่มันสะอาดตรงไหนเนาะจริงทีท่ีเราติดตาติดใจกันมากก็คือผิวหนังกับผ้านิดเดียว เป็นเครื่องลอยคนเป็นทุกข์ชอบนักก็ผิวมันสวยเป็นงามมันสดมันสวยแต่ว่าผิวที่เห็นว่าสวยจริงๆน่สะอาดจนสขขกปรกเราต้องอา,นาบน้ำบ้างหรือเปล่าต้องใช้สมบมู่มนาชำระล้างร่างกายบ,าบ้างหรือเปล่าที่เราอาบน้ำาราอาบทำไมอาบเพราะรู้สึกว่าร่รรางกายมันสขขกปรกเราจึงอาบ อาบนาำชะละร่างกายเสร็จแล้ววันหลังต้องทันหรือมดีไม่ดีถ้าดูดอนแบบนี้อาจจะว่าถ้า้องฝันสองครั้งสาครั้งก็ได้เนื่องงมันซึมออกมามันทำให้สุขบกเรื่องเนงือนมันอยู่ที่ไหนงเงือมันมาจากร่างกายหรือมันมาจากที่อื่น <Okay. S 1> ก็ไม่เงือมันก็มาจากร่างกายนี่ใช้ปัญญาพิเจรนาให้เห็นค่อยค่อยคิด ให้คอยนึกเห็นตามความเป็นจริงเราเรียนหาความจริงกันในหลักพระพุทธศาสนาไม่ใช่จะมานั่งโกหกโมทิตตนเองไปเห็นตัวเราและก็เห็นบูคคนอื่นดูหาความเป็นจริงให้พบจนให้จิตสลดคิดว่าร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกจริงๆเลืร่างกายของคนและสัตว์มีทุกจริงๆ ร่างกายของคนสัตว์หาความเที่ยงไม่ได้จริงๆมันมีการสลายตัวเปน็นอดิตริไม่มีใครจะบังคับบัญชาร่างกายให้มีสภาพทรงตัวไม่มีใครกล้าจะสแสดงว่าเราเป็นจะของร่างกายจริงจัง,จงโดยมีการบังคับให้ทรงตัวได้เะ้นเมื่อร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้เราจะไปเมามันเรื่องโกโลกีวิสัยเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเราต้องการมีคู่ครองไอ้ตัวของเราเองคนเดียวมันทุกพออยู่แล้วไปได้คนอื่นมาเป็นคู่ครองมันก็เพิ่มทุกข์ทุกทั้งภาระที่ร่างกายเขาจะสุดโทมทุกทั้มภาระที่ต้องอารณ์กระตุกต้องรับอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันสร้างความหนักใจสร้างสร้างความลำบากใจอยู่ตลอดเวลามีเป็นอันว่าร่างกายนี่มันทุกข์ร่างกายคนอื่นก็ทุกข์ ร่างกายเราสุปรกเราต้องการขอสะอาดในเมื่อร่างกายเขาบมดคนอื่นสกปรกเราควรปรารถนามันมาเพื่อประโยชน์อะไรเป็นอันว่าค่อยๆคิด่อยๆไปค่อยๆพิจารณาจึงกว่าจิตจะมีอารมณ์เป็นเอกขาตารมณ์โดยนิยมมรับรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเราสกปรกร่างกายเขางคนอื่นเขาสกปรก ร่างกายของเราไม่น่ารักไม่น่าพิสมัยร่างกายเขาผูคนอื่นก็ไม่น่ารักไม่น่าพิสมัยร่างกายของเราเป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของคนอื่นก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของเราในที่สุดมันจะตายร่างกายของคนอื่นในที่สุดมันจะตายจะผูกพันมันเรื่องอะไรร่างกายทั้งสองฝ่ายทั้งเราและเขาหลงไหลฝ่ายฝันเมามันรักมันเพื่อประโยชน์อะไร เรารักมันก็ชื่อว่าเรารักทุกข์เราไม่ใช่รักสุขเราเลิกรักวันสุด,ดีกว่าเอาติดตั้งใจเจ้าพระหน้าวางสังขารขั้ร่างกายเสียมุ่งไปพระลิพานอราบ,บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอารมณ์ก็ว่าน่าชามีเบื้องต้นเป็นข้อที่หนึ่งยังไม่จบสำหรับวันนี้เวลาหมดเสียแล้ว ต่อนนี้ไปเขาบรรดาใจพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงทำหลงจิตให้มัน่นกำหนดรู้ลงไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามมัตยายใสยี่กว่าจะได้ยินท่านญาณบอกหมดเวลา